โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักที่สุดในโลกกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่เกม Roblox กันใน map ที่มีชื่อว่า Anime Battle Arena กันอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้ผมก็มาทำตามสัญญานะฮะ จะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่าโยจิอิทาโดรินั่นเอง ซึ่งคลิปแล้วผมก็สัญญาไว้นะว่าผมจะมาเล่นในโหมด rank หรือ PVP นั่นเอง โอเคท่านผู้ชมเราก็พูดกันมากันมากแล้วคือคลิปนี้ผมจะเล่นอย่างเดียวนะ อาจจะอธิบาย skill ใน rank กันบ้างนะครับผมมาเราไปเล่นกันเลยครับผมกดไปเลย1-1โอเคมาท่านผู้ชมเรามาอยู่ในหน้าอุ้ยผมเจอตัวละครเดียวกันด้วยท่านผู้ชม คือผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะฮะคือแพ้ชนะผมเอาลงหมดนะฮะยังไงก็ถือว่าได้ผมเล่นละกันคือผมก็จะไม่อัดตาที่ชนะนะก็คืออาจจะหาไม่เจอนะฮะคืออาจจะแพ้ทุกตาเลยก็ได้โอเคมาเปิดมาผมกด4กันนะ โอเคคือตัวเนี้ยผมแนะนำนะท่านผู้ชมใครที่เน็ตไม่ ping เนี่ยแนะนำให้เล่นนะแต่ใครที่เน็ต ping เนี่ยไม่แนะนำเลยคือมันหน่วงมากโอเค มาดิมาครับผมลุยเลย สายบวกอยู่แล้วอู้ โหโดนแล้วเนี่ย skill วืด อะไรอะไรอะไร โอเคได้อยู่ งัดขึ้นโอ้โหไม่งัดขึ้นนะ จบแล้ว มาดิมาดิมาดิ โอเคได้อยู่ งัดขึ้นทุบลงสวยปุ๊บกดโอ้โหมันหน่วงเห็นไหมคือมันจะหน่วงวิหนึ่งนะคือผมก็จะแบบเล่นยากๆหน่อยนะ back flash นี่ก็คือกดยากๆเลย โอเคมา จึ๊บจึ๊บจึ๊บตอนนี้ผมยังได้เปรียบอยู่ โอเคปุ๊บ โอเคได้อยู่สวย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  เอาเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยโอเคได้ต่อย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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม ping ขนาดเนี้ย เรียบร้อยตายครับผมสวย <laughs> ยังได้อยู่ยังได้อยู่แพ้เสียหน้าแล้วเนี่ย โอเคมาจึ๊บ โอ้โหง้างนานจังอะเพื่อน มัน ping เนี่ยเห็นไหมค่อนข้าง ping นะคือโหมดเนี้ย ping จริง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้ามา โอเคเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้โห ping จัดท่านผู้ชม คือถ้าเกิดหัวร้อนหน่อยก็ อย่าว่าผมเลยแล้วกันนะมัน ping มากอุ้ยนี่ไงได้อยู่โอเคได้อยู่ครับผม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค อ้าวโหโดนปะโดนปะ จุ๊บง้าง โอเคโอ้ยต่างคนต่างวืดว่ะ สวยเอาอะไรเพื่อน เพื่อนเอ้ยเพื่อนอะไร โอเค ทุ่มลงฮะแล้วก็ต่อยเอาโอ้โหคอมโบผิดพลาดทางเทคนิคโอเคมา จึ๊บจึ๊บจึ๊บมาสิมาสิมึงมามึงมา โอ้ยไม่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 จะตายจะตาย ง้าง สวยแตกเนี่ยมันจะหน่วงมากนะท่านผู้ชมคือผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นหรอกอิทาโดริเนี่ยในโหมด rank อ่ะคือมันเล่นแทบไม่ได้นะโหมดธรรมดายังไม่ lag เท่านี้นะคือโหมดธรรมดาแบบเล่นแบบเยอะๆเลยนะ ชึบมาดิ ทุ่มครับผมต่อยต่อย กดอันหนึ่งโอเค งัดขึ้นอ๋อกูงัดอะไรอ๋อตาย ulti มาแล้วนะยังไม่กดละกันนะผมจะชอบกดตอนที่ เลือดเราใกล้หมดนะ โอเคปุ๊บ ฮั่นแน่ เราใช้ ulti บ้างดิเฮ้ยเดี๋ยว โอเคได้อยู่ โอเคสวย ตายสวยกี่คิวละเฮ้ยอีก ulti เลยดีไหม ยังไงดี ขอลดเลือดเขาก่อนแล้วกัน ชึบ นี่ไงมาดิมาดิมาดิ นี่ไงนี่ไง มาดิ งัดขึ้นโอเคทุ่มโอ้โหไม่โดน ulti แล้วกัน มาดึงหัวใจชึก มา ผมขอต่อเลือดของเขาแล้วกันนะ ชึบตบขึ้นงัดลง ชิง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 ตาย อ่ะ กางอาณาเขตอารามสงซ่อนมาร ตึ้งแตกสวย โอเคชิวๆฮะสำหรับตานี้นะท่านผู้ชมถือว่าเจอคนไม่โหดมากนะฮะเราก็ยังเล่นพอไหวนะเราก็ได้กางอาณาเขตสักทีนะเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเกมหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวผมจะเล่นไป 2-2 แล้วกันนะตานี้โอเคมาท่านผู้ชมเราในที่สุดเราก็ได้เล่นซูคุนะในโหมด 2-2 แล้วนะซึ่งผมหามาเป็น10ตานะ คือโดนแพ้แทบทุกตาเลยท่านผู้ชมซูคุนะเนี่ย โอเคมาเราเล่นตานี้นะฮะซึ่งตานี้ถ้าเกิดแพ้ชนะผมลงหมดเลยนะคือหาห้องเนี่ยนานจริงๆฮะ หาห้องคือมันไม่ได้นานหรอกคือตัวละครถูกแบนเนี่ยมันบ่อย <laughs> โอเคตานี้เจอ โกโจกับทันจิโร่โอเค ผมว่า skill 4เนี่ยควรเก็บไว้นะตามจริงอ่ะคือมันไม่ค่อย คือถ้าเกิดศัตรูเขารู้เนี่ย มันเล่นค่อนข้างยากนะฮะ สวยสวยเพื่อน ตบไม่โดน โอเคได้อยู่ โอ้ได้โอ้โหไม่โดน โอ้โกโจเอามาแก้ทางสุกุนะได้เนี่ยคือจังหวะเขาง้างเนี่ยเขากด infinity ได้ไง ผมว่าเรา โอเคได้อยู่ โอเคได้อยู่ครับ สุกุนะเอ้ยไม่ใช่สุกุนะพูดผิดหมดไปแล้ว น่า ผมรู้นะว่าคุณจะทำอะไรคุณสุกุนะไอ้ไม่ใช่คุณโกโจ พูดผิดไปหมดแล้วตื่นเต้นจัดได้เล่นสุกุนะครั้งแรก ในโหมด 2-2 นะ เฮ้ยไม่นะ อู้ยังไม่ตาย โอเคได้อยู่ เฮ้ย โอเคได้เปิดไม่นะ สวยเพื่อน โอ้เอาแล้วไง ฮึบอุ้ยมันไม่โดนก็คือตายครับผม ผมเอาพี่ชายออกมาก่อนเลยอาจจะได้ combo อยู่ โอ้ โอ้ โอเค มานี่ บักทันจิโร่ โอ้โหโดน combo อีกแล้ว โดน skill ไอ้นั่นมานะปานวารีมัน มาดิมาดิ โอเคต่อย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 สวย เฮ้ยตอนนี้มีโอกาสชนะแล้วเนี่ย เพื่อน ตบครับผม โอ้พี่ชายมาหน่อยดิ โอเค infinity เองหายไปแล้วนะจ๊ะ ปาดครับผม ไม่ตายคืออะไร โอเค โอเคครับผมเตะไป magic kick โคตรเท่เอ๊บต่อยโจ๊กครับผม อันนี้ฟิวเจอร์ทังป่ะถ้าเกิดผมจำชื่อไม่ผิดนะ โอเคตอนนี้ค่อนข้างตึงนะฮะเสียงคีย์บอร์ดดังก็ขออภัยด้วยนะ โอเคมาดิอันจิโร่อันจิโร่ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนกัน ช่วยเพื่อนกันโอ้โหมันกันมันรู้ดีมันรู้ดี เสร็จแล้วเนี่ย โอ้โหทำไมมันไม่โดน ฮึบ สวยไม่โดนครับ ปาดสวยโดน โอเค เรียบร้อยเนี่ยโดนแล้วเนี่ย โอ้ยผมไม่กล้าเข้าอ่ะมีทันจิโร่อยู่ไง ปาด โอเคเพื่อนอุ้ยเอาไม่ตาย โอ้ my god โอเคตายฮะ โอ้โหดวงแข็งเกินละผมว่าดวงมันแข็งเกินละ โอ้โหโดนนั่นเนี่ย โอ้ โอเคสวยเพื่อน ฟิวเจอร์ทั้งเราทำได้นะ โอเคปาดเฮ้ยไม่นะ ต้องระวัง skill 3เขาด้วยนะไอ้ skill ปาดมันจะทำให้ทะลุเกราะนะฮะ เอา ตอนนี้เพื่อนเราเอา awakening กันนะท่านผู้ชม โอเคเฮ้ยปุ๊บ ไอ้ทันจิโร่เนี่ยเล่นเป็น โอ้ตาย โอเคเฮ้ยกันทันเหรอ โอเคไปเราไปค่ายนี่ก่อนแล้วกันโกโจ ตายผมฮะ โอ้โหดวงแข็งเกินละดวงแข็งเกินละ โอเคตายครับผม โอเคเหลือทันจิโร่นะฮะอีก3ชีวิตน่าจะไหวอยู่นะ ผมแนะนำนะพี่ชายเนี่ยกดเอาไว้ตีอย่างเดียวนะท่านผู้ชม คือเอามา warp ค่อนข้างยากนะเขาค่อนข้างรู้ trick เอา ติดเฉย ต้องปาดให้โดนละ โอ้โหไม่โดนครับผมวืด สวยกด ulti เถอะ ไม่โดนว่ะไม่ตัวนี้มันตึงตัวนี้มันตึง น่าจะเอ้ยเอาเวคินนิ่งได้ละมั้ง น่าจะกดละกดละ ยังไม่ได้อีกเหรอไม่ได้ช้าจังอะอ้าวผมตายโอเคมา ผมว่าเขาดอง ulti ไว้ตอนสุดท้ายแน่เลยอะ โอเคเราจะได้ ulti แล้วนะ ปาดไม่โดน ปาดไม่โดน เนี่ยมันเล่นยากมากเลยอะ โอเคปุ๊บกด ulti เอ้ยไม่ใช่ ulti กด skill หนึ่ง สวยเพื่อนขอ ulti ก่อนได้ไหมอะก่อนจะจบ โอ้โหไม่ได้เลยวะ เพื่อน โอเคได้ต่อย โอ้ยอีกนิดเดียว ปุ๊บปาดสวย ulti มาแล้วครับผม มา โยยเส้นไข่กลางเอ้ยไม่ใช่กลางอาณาเขตใจเย็นดึงหัวใจ ชึบ ดึง โอเค เอาโดนแล้วเนี่ยโดนแล้วเนี่ยเอา ปาด ปาด skill หนึ่งโอเค ตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ย ตายเรียบร้อยผมมากลางอาณาเขตอารามสงซ่อนมาร เพื่อน โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวผมกดตอน ulti ชัวร์ๆแล้วกันนะ เอาดิ กึ๊บ งัดลงกดธนูฮะ โอเคครับผมตายแล้วมั้งเนี่ย ตายแล้วมั้งตายแล้วมั้งกลางอาณาเขต โย้ยเส้นไข่ ตายซะ จบครับผม จบยังจบแล้วล่ะ เรียบร้อยครับผม อู้สำหรับตอนนี้ถือว่าดีนะเป็นการกด ได้เล่นสุคุนะเป็นครั้งแรกแล้วก็ชนะด้วยครับผมโอเคท่านผู้ชมงั้นเอาเป็นว่าผมคลิปการรีวิวสุคุนะคือการเล่นสุคุนะก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายฮะ